ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ข้าราชการ ผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จะต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยอุดมคติ ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและระมัดระวัง ให้การทุกอย่างในหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องและเที่ยงธรรม เป็นกลาง ด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่า การปฏิบัติตัว ปฏิบัติงานของตน มีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมือง และของประชาชนทุกคน พระบรมราโชวาท เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
รับใช้งานเพื่อ
สู่เส้นชัย วัยเกษียณ ความพากเพียรที่ภาคภูมิ วันที่การเดินทางบนเส้นทางชีวิตสายข้าราชการของท่านได้ถึงเส้นชัย ด้วยความสำเร็จที่งดงาม สมกับที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท เสียสละ จนเกิดผลดีแก่ราชการ สังคม และประเทศชาติ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนรุ่นหลัง วันนี้พวกเราชาวส่งเสริมการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ขอน้อมคารวะในคุณงามความดี และได้ร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อจัดงานกตเวทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ นายวิชัยศรีโพงาม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตร สอง ณ ศูนย์ขยายพันธุ์ไหมที่ ห้า จังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่มหม่อนไหม กองส่งเสริมพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ย้ายไปปฏิบัติงานที่งานพืชสวน ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด ในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร หก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่ศูนย์บริหารศัตรูพืช สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ ในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เจ็ด ก่อนจะเปลี่ยนเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากนั้นจึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชณสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ในปี
ใจ ไว้ให้เธอทุกคน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ห่วงใยกัน
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ทุกวันเวลา
ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่
ด้วยรัก
และในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่เราเคยสร้างมา
ท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ
มันรักษาและคอยดูแล
ณสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษจนถึงปัจจุบัน
ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป
นายแว่น พรหมคุณ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตร สอง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานเกษตรอำเภออุทุมพรพิสัย ในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร หก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านย้ายไปปฏิบัติราชการที่อำเภอบึงบูรในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และย้ายไปรักษาราชการในตำแหน่งเกษตรอำเภอศรีละลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รักษาราชการในตำแหน่งเกษตรอำเภอนนคูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นท่านจึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านย้ายไปดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีรัตนะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ที่สำนักงานเกษตรอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษจนถึงปัจจุบัน
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ
นางสุทิน วงศ์สวัสดิ์ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตร สอง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอปรางกู จังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษ ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตร สาม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านได้ย้ายไปปฏิบัติงานที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังหิน ในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านย้ายกลับมาดำรงตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษ และได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้ายไปดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอวังหิน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษจนถึงปัจจุบัน
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ
นางวรรณภาหาคำ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สาม ณ สำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายไปปฏิบัติงานที่สำนักงานเกษตรอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านย้ายมาปฏิบัติราชการที่กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นจึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านได้ดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษจนถึงปัจจุบัน
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้
นางสยูรณ์เนียนแนบบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตรสอง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ย้ายไปปฏิบัติงานที่สำนักงานเกษตรอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตรสอง และย้ายมาปฏิบัติราชการที่สำนักงานเกษตรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสาม ก็จะเปลี่ยนเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จากนั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านได้ดำรงตำแหน่งรักษาการเกษตรอำเภอภูสิงห์ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจนถึงปัจจุบัน
วันที่เราต่างมีความฝัน
นางสนิทก้อนทอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ณ สำนักงานเกษตรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษจนถึงปัจจุบัน
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้
จากรายนามและประวัติการรับราชการของผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังที่ได้กล่าวมานี้ เปรียบได้ดังเครื่องหมายยืนยันความสำเร็จในการประกอบอาชีพราชการ ทุกผลงานที่ท่านได้ทำ ทุกคุณงามความดีที่ท่านเคยก่อ จะเป็นที่จดจำในคนรุ่นหลังเสมอ ขอบคุณที่ทำงานหนักเสมอมา พวกเราชาวส่งเสริมการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ขอน้อมรับเอาคำสอนและแบบอย่างที่ดี เพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงานต่อไป และขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่าน ขอให้ท่านได้ใช้เวลาสำหรับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ และมีความสุขตลอดไป
ในดวงใจ
ขอบพระคุณค่ะ
ตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน